เมื่อเรียนรู้เรื่องราวสุขภาพเพื่อเตรียมตัวที่จะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีความสุขกับผม วรวิทย์นาคแป้น สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาที่เรารับประทานอาหารไปแล้ว รู้สึกว่าอร่อยมากเป็นพิเศษ นั่นก็เป็นเพราะว่าสารปรุงแต่งอาหารที่ทำให้รสชาติดีขึ้น มีกลิ่นชวนรับประทานมากขึ้น แต่การใช้สารปรุงแต่งอาหารเหล่านี้ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่อาจจะทำลายสุขภาพลำไส้ของเราโดยที่ไม่รู้ตัวครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าสารปรุงแต่งอาหารเหล่านี้มีอะไรบ้าง และเราจะหลีกเลี่ยงสารเหล่านี้ได้อย่างไร ไปฟังคำแนะนำจากอาจารย์ X ในช่วงอยู่ดีกินดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นที่หลาย ๆ คนมองข้ามก็คือในเรื่องของสารปรุงแต่งหรือ Food Additive นะครับว่าส่งผลต่อสุขภาพลำไส้ของเราอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำความเข้าใจในเรื่องของลำไส้ของเราก่อนนะครับว่าลำไส้ของเรานั้นถือได้ว่าเป็นบ้านของจุลินทรีย์จำนวนล้านๆตัวเลยนะครับ ซึ่งเจ้าจุลินทรีย์เหล่านี้ก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม ก็คือจุลินทรีย์ที่ส่งเสริมสุขภาพของเรากับจุลินทรีย์ที่ก่อโรค ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็อยากให้กลุ่มที่ส่งเสริมสุขภาพของเรานั้น มีจำนวนหรือปริมาณที่มากกว่าอีกกลุ่มหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งกลุ่มที่ดีต่อสุขภาพของเรานั้นก็จะช่วยสุขภาพหลาย ๆ อย่าง สิ่งหนึ่งที่เขาช่วยก็คือในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อในเรื่องของสุขภาพจิตใจของเราได้อีกด้วยนั่นเอง ดังนั้นในเรื่องของการรักษาสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้จึงถือได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการดูแลในเรื่องของสุขภาพของเรา รวมไปถึงในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั่นเองนะครับ แต่คุณผู้ชมหลาย ๆ คนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าสารปรุงแต่งอาหารที่เราบริโภคกันอยู่ประจำวันทุก ๆ วันนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราได้นะครับ ซึ่งเจ้าสารปรุงแต่งบางชนิดเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขององค์ประกอบ แล้วก็หน้าที่ของจุลินทรีย์ในลำไส้ทำให้เกิดสภาวะที่เราเรียกว่าภาวะไม่สมดุลของจุลินทรีย์ ซึ่งภาวะนี้นะครับก็จะส่งผลกระทบต่อปัญหาสุขภาพต่างๆ นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารนะครับ การอักเสบนะครับรวมไปถึงในเรื่องของเกี่ยวข้องกับกระบวนการเผาผลาญพลังงาน แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วสารปรุงแต่งอาหารที่นักวิทยาศาสตร์กำลังให้ความสนใจนั้นส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเรานั้นมีอะไรบ้าง เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ตัวแรกเลยที่เราพูดถึงก็คือในเรื่องของสารที่ชื่อว่าสาร emulsifier นะครับ สาร emulsifier พูดง่ายๆ ก็คือเปรียบเสมือนกับตัวเชื่อมนั่นเอง ที่ทำให้ของเหลวชนิด 2 ชนิดที่ไม่เข้ากันเนี่ยสามารถเข้ากันได้ ยกตัวอย่างเช่นน้ำมันกับน้ำสามารถผสมเข้ากันได้ดี ก็ต้องใช้สารที่ชื่อว่า emulsifier นั่นเอง ในอาหารนั้นนะครับสาร emulsifier นั้นก็จะช่วยในเรื่องของกับปรับปรุงในเรื่องของเนื้อสัมผัสนะครับทำให้เนื้อสัมผัสนั้นมีความเนียนนุ่มไม่แยกชั้นออกจากกันนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราได้รับสารที่เป็น emulsifier เยอะๆนะครับก็อาจจะทำลายเกราะป้องกันลำไส้ แล้วก็ส่งเสริมทำให้เกิดในเรื่องของการอักเสบได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เริ่มที่จะมีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมนะครับว่าสาร emulsifier ชนิดไหนที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราในลักษณะนี้นะครับ ตัวต่อไปเลยก็คือสารที่ให้ความหวานนะครับ ซึ่งเราจะใช้สารชนิดนี้ทดแทนการใช้น้ำตาลนั่นเอง หลายๆ คนที่ต้องการที่จะดูแลในเรื่องของน้ำหนักตัว ก็มักจะใช้สารให้ความหวานนะครับ ซึ่งเร็วๆนี้ก็มีการศึกษาพบว่าในเรื่องของการบริโภคสารให้ความหวานบางชนิดนั้น อาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องขององค์ประกอบของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราได้นั่นเอง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบจุลินทรีย์ในลำไส้ก็นำมาสู่ในเรื่องของภาวะดื้อต่ออินซูลินนะครับ แล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของการเกิดเบาหวานประเภทที่ 2 ดังนั้นหลายๆ คนเดี๋ยวนี้ไถโซเชียลมีเดียนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าบางครั้งจะไปเจอโพสต์ที่บอกว่าสารให้ความหวานอาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการเกิดโรคเบาหวานประเภทที่ 2 ได้นั่นเอง ตัวต่อไปเลยก็คือในเรื่องของสารกันบูดหรือ preservative นะครับ เจ้าสารกันบูดเนี่ยเป็นสารเคมีที่อุตสาหกรรมอาหารใช้เพื่อที่จะถนอมอาหาร ดังนั้นเราจึงสามารถเก็บอาหารเหล่านี้ได้เป็นระยะเวลาเป็นปีๆนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามเจ้าสารกันบูดเหล่านี้ก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพลำไส้ของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยเจ้าสารกันบูดก็มีกลไกการทำงาน โดยการไปทำลาย หรือยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ หรือพวกแบคทีเรียต่างๆ ในลำไส้ของเรา ซึ่งแน่นอนครับว่าอย่างที่ได้เกริ่นนำไปในตอนต้นว่าในลำไส้ของเรานั้นก็จะมีแบคทีเรียชนิดที่ดีอยู่ด้วย ดังนั้นสารกันบูดเหล่านี้นะครับก็ไปส่งผลทำลายแบคทีเรียชนิดดีๆ หรือจุลินทรีย์ชนิดดีๆ เช่นเดียวกัน ก็จะนำไปสู่สภาวะที่เราพูดคุยกันก็คือ ภาวะไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้นั่นเอง ซึ่งก็นำไปสู่ในเรื่องของการเกิดปัญหาสุขภาพต่างๆ มากมายนะครับ สารกันบูดบางชนิดนั้นอาจจะทำให้เกิดการอักเสบในลำไส้ แล้วก็มีการผลิตสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบขึ้น ถ้าสมมติว่ามีการอักเสบเป็นระยะเวลานานๆ แล้วก็เรื้อรังก็จะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพอื่นๆ อย่างเช่นในเรื่องของโรคภูมิแพ้ได้ ตัวต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือในเรื่องของสารแต่งสีนะครับ ซึ่งเป็นสารที่ใส่เติมลงไป เพื่อที่จะปรับปรุงให้อาหารนั้นมีสีสันน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามเจ้าสารแต่งสีเหล่านี้บางชนิดก็ส่งผลกระทบต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงควรระมัดระวังในเรื่องของการบริโภคอาหารที่มีการเติมสารแต่งสีต่างๆ เหล่านี้นั่นเองนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับที่เราควรจะพูดถึงก็คือในเรื่องของพวกสารปรุงแต่งต่างๆ เหล่านี้เราจะมีวิธีการดูย้ายอย่างไรนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือดูที่ฉลากนะครับ ซึ่งฉลากก็จะมีส่วนที่เรียกว่าส่วนประกอบนะครับ ซึ่งส่วนประกอบต่างๆ เหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกได้ว่าอาหารที่คุณผู้ชมกำลังถืออยู่ในมือนี้นะครับ มีพวกสารต่างๆ ที่ได้พูดไปหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติว่ามีอยู่ก็ควรที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ไม่ได้มีการเติมสารต่างๆ เหล่านั้นนะครับ หรือทางที่ดีที่สุดก็คือควรที่จะหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารแปรรูป แล้วก็รับประทานอาหารที่มาจากธรรมชาตินะครับ ซึ่งวิธีการดูง่ายๆ ก็คือในเรื่องของการเก็บนะครับ ถ้าสมมติอาหารที่สามารถเก็บได้ระยะเวลานานๆ แสดงว่ามีการใส่พวกสารต่างๆ เหล่านั้นไป ดังนั้นจึงควรซื้ออาหารที่ซื้อเข้ามาแล้วก็ทำปรุงประกอบอาหารภายในบ้านนะครับ ไม่สามารถเก็บได้ระยะเวลาเป็นเดือนๆหรือเป็นปีๆ ตรงนี้ก็จะมีส่วนช่วยทำให้เราหลีกเลี่ยงการได้รับสารต่างๆ ที่ได้พูดไปนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับอาหารและสุขภาพนะครับ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ เรียกได้ว่าสารปรุงแต่งอาหารนั้นมีอยู่มากมายและอยู่ใกล้ตัวเรามากๆในชีวิตประจำวันเลยนะครับ การเลือกบริโภคอาหารจึงต้องใส่ใจและระมัดระวังให้มากขึ้น เพื่อช่วยให้ลำไส้ของเราแข็งแรง และมีสุขภาพที่ดีครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อพูดถึงสิทธิประโยชน์ของประชาชนนั้น ถ้าเราไม่มีความรู้ในเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆ เราอาจจะถูกเอาเปรียบ หรือถูกละเมิดสิทธิโดยไม่รู้ตัว เราไปติดตามกันในช่วงสิทธิประโยชน์น่ารู้ครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นนะครับในการจอดรถนะครับ ในการอยู่ร่วมกันในสังคมชุมชนของเรานะครับเราก็จะมีเพื่อนบ้านนะฮะนะครับเพื่อนบ้านของเรานะฮะก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะมี ยานพาหนะนะครับก็คือรถยนต์นะฮะรถมอเตอร์ไซค์นะฮะหรือแม้กระทั่งรถจักรยานเนี่ยนะครับทีนี้มีประเด็นปัญหานะครับที่เรามักจะเห็นตามหน้าสื่อต่างๆนะฮะหรือตามแอปพลิเคชันต่างๆยกตัวอย่างเช่นแอปพลิเคชัน Line แอปพลิเคชัน Facebook นะครับนะซึ่งนะสิ่งที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับนะฮะนอกเหนือจากว่าการอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขไหมของเพื่อนบ้านและก็บ้านของเราเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่านะครับบางทีบางครั้งยานพาหนะนี่แหละครับนะซึ่งเป็นของในแต่ละบ้านนะฮะมาจอดในพื้นที่จำกัดนะฮะหรือมาจอดนะฮะซึ่ง มีลักษณะเป็นการไปกีดขวางนะฮะกีดขวางประตูทางเข้าทางออกของเพื่อนบ้าน จึงมีปัญหาว่านะฮะการจอดรถนะครับจอดรถหน้าบ้านคนอื่นนะคนอื่นนะครับไม่ใช่บ้านเรานะของเขาฮะผิดกฎหมายไหมนะและผิดกฎหมายอะไร นะครับมีโทษแค่ไหนอย่างไรและโทษที่ว่านั้นอยู่ในกฎหมายอะไรบ้างล่ะนะครับแน่นอนครับนะฮะการจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยนะครับนอกจากจะสร้างความไม่พอใจนะครับไม่พอใจอยู่แล้วเนาะเนี่ยเขารีบไปตลาดเนี่ยตลาดนัดกำลังจะปิดแล้วด้วยเนี่ยนะครับเราไปจอดรถขวางทางหน้าบ้านเขาเนี่ยนะครับเขาออกบ้านไม่ได้อย่างเงี้ยก็จะสร้างความเดือดร้อนสร้างความไม่พอใจนะครับนำไปสู่ปัญหาอะไรครับตุบตับตุบตับทะเลาะวิวาทครับนะฮะท่านผู้ชมครับทีนี้นะครับนะฮะพอตุบตับตุบตับแล้วเนี่ยนะครับบ้านเมืองมีคือมีแปรมีตัวบทกฎหมายครับอาจจะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายได้นะครับแล้วนะครับก่อนที่จะไปถึงในเรื่องของการทำร้ายร่างกายซึ่งผิดกฎหมายนั้นนะฮะการไปจอดรถครับหน้าบ้านของเพื่อนบ้านนั้นนะครับมีความผิดกฎหมายไหมอย่างไรนะครับผิดครับมีกฎหมายหลายกฎหมายนะครับได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าการจอดรถหน้าบ้านของเพื่อนบ้านเนี่ยอาจจะไปเข้าองค์ประกอบความผิดนะฮะอย่างแรกก็คือนะครับในเรื่องลหุโทษตามประมวลกฎหมายอาญาครับนะฮะประมวลกฎหมายอาญาของเราฮะจริงอยู่ครับลหุโทษชื่อก็บอกแล้วเป็นโทษเล็กๆนะฮะจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทแต่ถ้านะครับเราไปนะครับเกี่ยวข้องนะฮะข้องแวะกับประมวลกฎหมายอาญาแล้วเราก็อาจจะเดือดร้อนได้ทีนี้มาดูครับว่ากฎหมายอาญาเนี่ยในประมวลกฎหมายอาญาจอดรถหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยเขาเอาโทษอย่างไรเขาวางหลักไว้ครับว่าใน มาตรา 397 นะครับ 397 ที่มีหลักว่าผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆต่อผู้อื่นนะครับนะฮะซึ่งมีข้อความตอนหนึ่งว่าให้ได้รับความเดือดร้อนรำคาญนะครับเดือดร้อนรำคาญเนี่ยนะครับอาจต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทเลยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง 5,000 บาทนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับนะฮะเดือดร้อนรำคาญอย่างไรครับเดือดร้อนเขาออกจากบ้านไม่ได้เขาไปทำภารกิจที่เขาพึงจะกระทำเนี่ยไม่ได้นะครับนะฮะอย่างนี้ก็อาจจะเข้าข่ายในประมวลกฎหมายยามาตรา 397 นอกจากนั้นนะฮะก็ยังไปเกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติอันมีโทษทางอาญาประการอื่นด้วยเช่นนะครับในกรณีพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2522 มาตรา 55 ครับซึ่งกฎหมายเนี่ยห้ามครับผู้ขับขี่หยุดรถในสถานที่ที่คับขันฮะนะฮะในทางเท้าครับบนทางเท้าบนสะพานหรือในอุโมงค์ครับคุณผู้ชมครับในทางร่วมทางแยกในเขตที่มีเครื่องหมายห้ามจอดตรงปากทางเข้าออกของอาคารหรือทางเดินรถหรือในลักษณะที่เป็นการกีดขวางทางจราจรครับซึ่งนะฮะเมื่อไปกีดขวางแล้วอาจจะมี หรืออาจจะได้รับโทษปรับนะครับ500 บาทเชียวนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันสักนิดนึงนะครับว่า อะไรเนี่ยนะครับนะฮะที่นะครับหมายถึงถนนหมายถึงทางเข้าออกอย่างไรนะครับคำว่าถนนนั้นก็คือทางสัญจรทางบกสำหรับการเดินด้วยเท้าและยานพาหนะนะครับซึ่งทางก็คือนะครับแนวหรือวิถีทางที่ใช้สัญจรไปมานะครับนะสัญจรคืออะไรล่ะก็คือหมายถึงการผ่านไปมานะครับนะฮะอันนี้เป็นกฎหมายที่นะฮะที่ผู้ไปจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยนอกจากจะไปทะเลาะกับเขาแล้วก็อาจจะเป็นการกระทำความผิดกฎหมายต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าจำเป็นล่ะครับถ้าจำเป็นนะฮะอย่างไรนะครับจึงจะเป็นวิธีการที่ถูกต้องนะฮะคุณป้าข้างบ้านนะเธออาจจะอนุญาตให้เราจอดเราต้องทำอย่างนี้ฮะต้องขออนุญาตเขาก่อนเสมอฮะ ขออนุญาตนะครับขอจอดสักครู่หนึ่งไม่นานนะฮะนะครับไม่นานแต่อย่าเผลอลืมนะครับเดี๋ยวคุณป้าเขาต้องไปกดออดเตือนที่บ้านเราได้อีกนะครับนะฮะดังนั้นอันดับแรกขออนุญาตก่อนนะครับหรือนะครับถ้าจำเป็นจริงๆก็คือขวางทางให้น้อยที่สุดนะครับให้เพื่อนบ้านเนี่ยมีช่องทางมีทางออกนะฮะไป สัญจรไปมาได้อะไรทำนองนี้นะครับเนี่ยก็คือ1ขออนุญาต2ต้องบอกกันฮะ2ต้องนะครับบอกแล้วก็ต้องจอดให้ขวางถ้าจำเป็นจริงคือขวางให้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ไม่จอดทิ้งไว้เป็นเวลานานนะครับอย่านานนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับในใจเตือนตัวเองไว้ว่าอย่านานฮะนะฮะเพราะถ้านานปุ๊บนะฮะเพื่อนบ้านอาจจะ ไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วก็ไม่ได้รับความสะดวกก็จะก่อให้เกิดความเดือดร้อนนั่นเองนะครับนะฮะทีเนี้ยนะครับถ้าหากเราโดนจอดขวางบ้างล่ะเราต้องทำยังไงก็ต้องติดต่อเจ้าของรถนะครับนะฮะติดต่อไม่ได้ก็อาจจะแจ้งนิติบุคคลหากเป็นกรณีของหมู่บ้านจัดสรรนะครับและก็ใจเย็นๆฮะบันทึกภาพไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าเอ๊ะคุณจอดขวางหน้าบ้านผมนะต่อไปนะฮะก็ควรหลีกเลี่ยงไม่ให้ขวางหน้าบ้านของผมนั่นเองนะครับนี่ก็คือวิธีการวิถีทางเพื่อไม่ให้ต้อง รับผิดในกรณีนะครับไปจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นนั่นเองครับ
เรามาต่อกันในช่วงรู้ทันไอทีท่านผู้ชมครับเทคโนโลยีที่เราใช้กันในทุกวันนี้มีประโยชน์มากมาย แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจะใช้อย่างไรให้คุ้มค่า ในวันนี้อาจารย์พี่ฉั่งจะมีเคล็ดลับและเทคนิคอะไรมาฝาก ไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันกับผมอีกครั้งนะครับ กับช่วงรู้ทันไอทีกับอาจารย์พี่ฉั่งครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับอาจารย์พี่ฉั่งจะมาอัปเดตความทันสมัยของ AI นะครับที่เป็น AI ระดับโลกนะครับนั่นก็คือ ChatGPT นั่นเองนะครับ คือเมื่อวานนี้นะครับวันที่บันทึกรายการนะครับวันนี้คือวันที่ 26 นะครับเมื่อวานวันที่ 25 มีนาคมนะครับพศ 2568 นะครับตามเวลาในประเทศไทยนะครับตอนกลางคืนนะครับตัวโปรแกรมChatGPT นะครับเขาก็มีการเปิดตัวนะครับอัปเดตผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับอย่างที่เราทราบนะครับตั้งแต่ผมทำรายการมานะครับ100 กว่าคลิปนะครับ ถ้านับจำนวนคลิปได้เนี่ยจะมีการพูดถึงเทคโนโลยีที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันมาก ๆ เลยก็คือ AI นะครับ ChatGPT นะครับมีการเปิดตัวความสามารถใหม่นะครับ นอกเหนือจากการสร้างภาพในอดีตนะครับ ปัจจุบันChatGPT สามารถที่จะสร้างภาพในตัวนะครับที่เป็นรูปแบบที่ชื่อว่า Native Image Generation นะครับผู้ใช้งานนะครับสามารถสร้างภาพโดยตรงนะครับจากการสนทนากับ ChatGPT ได้ทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแอปพลิเคชัน ไปใช้ระบบอื่นอีกแล้ว วิธีการก็คือเราสามารถที่จะอัปโหลดภาพเข้าไปนะครับแล้วก็บอกภาพบอก AI นะครับว่าอยากจะให้ภาพนี้มีภาพแต่งเติมอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับมีการสร้างภาพเนี่ยที่มีความแม่นยำมากขึ้น มีรายละเอียด มีมุมมอง มีการใส่ข้อความเพิ่มเติมเข้าไปทำโปสเตอร์นะครับใส่ข้อความภาษาไทยได้แม่นยำและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สามารถใส่รูปภาพจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายนะครับแล้วก็สั่งให้ ChatGPT เนี่ยเปลี่ยนรูปภาพเป็นแบบอนิเมะนะครับคุ้นๆไหมครับ ปกติเราต้องไปเปิดแอปพลิเคชันอื่นๆ ใช่ไหมครับ ที่เป็นแอปพลิเคชันแบบ มีค่าใช้จ่าย พอบางครั้งเนี่ยเราอัปโหลดเข้าไปแล้วเขาเปลี่ยนทั้งภาพนะฮะแต่ปัจจุบันนะครับตัว ChatGPT เนี่ยรองรับให้เราอัปโหลดรูปภาพเข้าไป แล้วก็พิมพ์คำสั่งเข้าไปในช่องแชทเนี่ยครับเขาก็สามารถออกแบบภาพของเราออกแบบเหมือนเป็นภาพการ์ดสะสม หรือเป็นอนิเมะได้ทันทีนะครับแล้วก็ข้อที่2ครับคือความสามารถในการรองรับการสร้างมีมนะครับมีมก็คือเป็นภาพแบบแนวสร้างสรรค์นะครับก็คือ ChatGPT เนี่ยรู้ครับว่าปัจจุบันเนี่ยคนเข้าใจความหมายของมีมดีนะครับวัฒนธรรมต่างๆในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มีการสร้างภาพใส่ข้อความประกอบเข้าไปนะครับทำให้ภาพมี ความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถปรับให้เข้ากับโทนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโทนขำขันนะครับปรับข้อความตรงโน้นตรงนี้ในภาพเนี่ยทำได้ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับข้อ3ครับรองรับการประมวลผลหลายรูปแบบละนะครับสามารถรับคำสั่งนะครับแล้วก็สร้างข้อมูลทั้งข้อความรูปภาพเสียงและวิดีโอได้ในบริบทเดียวกันนะครับสามารถสร้างสื่อที่ สอดคล้องกับข้อมูลที่หลากหลาย ภาพการ์ตูนเชิงวิชาการนะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยที่ผมไปดูมานะครับเขาบอกว่าอาจจะเป็นภาพของไอน์สไตน์ที่กล่าวถึงทฤษฎีสัมพัทธภาพนะครับทำภาพที่มีอยู่ให้มีอารมณ์ขันมากยิ่งขึ้น เป็นภาพการ์ตูนนะครับภาพที่ดูแล้วแบบผ่อนคลายนะครับข้อ4ครับก็คือมีการทำงานรอบด้านมากขึ้นครับมีการปรับแต่งสามารถปรับแต่งรูปแบบในการนำเสนอหรือองค์ประกอบนะครับได้ตลอดการสนทนา แล้วแน่นอนครับเวลาเราคุย AI กับตัว ChatGPT เนี่ยเขาจะมีการจดจำบทสนทนาของเราก่อนหน้านี้นะครับเราสามารถที่จะแก้ไขหรือปรับปรุงนะครับภาพต่างๆเหล่านั้นได้นะครับข้อที่5ครับฟีเจอร์ออกแบบงานแบบมืออาชีพนะครับเราสามารถที่จะทำการ์ดสะสมนะครับเขาเรียกว่า trading card ทำเหรียญที่ระลึกนะครับ ทำโปสเตอร์แนวการศึกษานะครับความสามารถของโมเดลนี้นะครับ เก่งแม้กระทั่งการจับคู่สีนะครับเขารู้ว่าสีนี้คู่ตรงข้ามของเขาควรจะเป็นสีอะไรนะครับเพราะว่าเขาเรียนรู้จากสิ่งต่างๆที่เราเคยสอนเขามาตลอดระยะเวลาเกือบ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ณปัจจุบันนะครับตัวฟีเจอร์เหล่านี้นะครับได้เปิดให้เราใช้งานกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับที่ผมเคยสั่งงานตัว AI กันนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับผมมีโอกาสนะครับได้ไปที่เขาเรียกว่าอะไรนะรัฐสภานะครับไม่ <laughs> หลายๆท่านลองไปอ่านข่าวดูนะครับนะรัฐสภาเนี่ยตรงนี้จะมีบริเวณส่วนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าสระมรกตนะครับสระมรกตเนี่ยก็จะเป็นสระที่อยู่รอบๆนะครับ อาคารนี้ใช่ไหมฮะผมก็จะบอก AI ไปนะครับว่าจากภาพนะครับเป็นสระน้ำมรกตนะครับที่รัฐสภาแห่งประเทศไทยนะครับสระน้ำนี้มักจะมีคนเดินไปตกนะครับอยู่บ่อยครั้งนะครับดังนั้นนะครับผมก็เลยสอบถามเขาไปว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับในการแก้ไขปัญหานี้นะครับนะก็พร้อมถามไปดื้อๆอย่างนี้เลยครับนะฮะเพื่อให้แก้ไขปัญหานี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนนะครับนะก็ปรากฏครับว่าบริเวณสระน้ำนะครับภายในอาคารรัฐสภานะครับออกแบบให้ใหม่นะครับมีความสวยงามทันสมัยนะครับเขาก็จะช่วยออกแบบใหม่ให้กับเรามีข้อเสนอแนะนะครับ1นะครับอันนี้แสดงว่า AI สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆจากภาพนะครับแล้วก็เสนอแนะอะไรบางอย่างกลับมาให้เราได้ใช่ไหมครับนะก็จะเห็นว่าเขาแนะนำว่าให้ติดตั้งราวกั้นกระจกนะครับอันนี้นะครับให้ติดตั้งแถบไฟ ให้ติดตั้งป้ายเตือนให้ปรับพื้นทางเดินนะฮะทีนี้ผมก็ลองสั่ง AI ให้ประมวลผลดูนะครับทีนี้เรามาดูครับว่า AI เขาก็กำหนดแผนการดำเนินงานมาให้เราด้วยนะครับแสดงว่าเราสามารถที่จะ โยนภาพนะครับถาม AI นะครับแล้วก็ให้เขาคิดต่อนะครับให้กับเรานะครับนะฮะแล้วก็ต่อมาครับผมก็เลยบอกว่างั้นมี นะครับ แนวนโยบายอะไรบ้างครับว่าจะทำให้ ตรง สระมรกตเนี่ยไม่มีคนเดินไปตกน้ำนะครับก็คือให้เพิ่มกระจกใสใช่ไหมครับเมื่อผมสั่งไปเสร็จปุ๊บนะครับทาง AI หรือ ChatGPT ก็ทำการสร้างกระจกกั้นทันทีเลยครับโอ้โหไวมากๆนะครับอันนี้มีประโยชน์มากๆนะครับเวลาเราต้องการที่จะให้AI เนี่ยคาดการณ์นะครับหรือสร้างภาพที่จะเกิดขึ้นตามความคิดของเราเนี่ยเราสามารถจินตนาการได้นะครับแล้วก็สมมุตินะครับผมก็ถาม AI ต่อนะครับว่า สมมุติว่ามีคนมาเดินชนกระจกเนี่ยทำยังไงดีทำป้ายเตือนด้วยได้ไหม AI ก็สร้างภาพป้ายเตือนให้นะครับ <laughs> ป้องกันให้คนไม่ต้องมาเดินตกตรงแหล่งน้ำตรงนี้นะครับหรือสระน้ำนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับสมมุติผมกังวลนะครับว่าคนเดินตกไปในน้ำเนี่ยจะอันตรายนะครับสมมติสระมันลึกมากนะครับลองถาม AI เล่นๆนะครับ AI ก็เดี๋ยวสร้างภาพให้ครับติดป้ายให้เลยครับโอ้โหสุดยอดเร็วมากนะครับไม่ต้องทำเข้าโปรแกรม Photoshop Canva อีกแล้วนะส่งไปให้ AI ทำให้แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าเราลองมองดีๆนะครับว่าการที่ AI ทำงานได้เร็วและดีขนาดนี้นะครับก็อนาคตเนี่ยมันน่าจะนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานนะครับหรือในการวางแผนงานหรือในการคาดการณ์ระบบ เขาเรียกว่าสร้างสถานการณ์จำลอง หรือคาดการณ์ภาพในอนาคตให้กับเรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ
ผมพัฒนเดชอาสาสรรพกิจ ปีนี้ก็อายุ 72 ปีเต็มนะครับย่างเข้า 73 ปีครับผมไม่เคยคิดจะเข้ามาวงการนี้ไม่เคยคิดแม้แต่น้อยในยุควัยรุ่นนะเป็นเด็กชอบรถชอบแข่งรถ ผมเรียนช่างจากวิทยาลัยเทคนิคภาคพยัพจังหวัดเชียงใหม่ ผมเรียนช่างไฟฟ้า ตอนที่ผมเรียนอยู่เชียงใหม่นะถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางเนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการค่ำๆเด็กวัยรุ่นก็เหมือนเด็กแว้นสมัยนี้แหละเอามอเตอร์ไซค์ไปลองกันเราก็ขี่รถขึ้นดอยสุเทพแข่งกันขึ้นแข่งกันลงเหมือนเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ตอนนั้นผมไม่มีความรู้เลยเรื่อง4จังหวะ2จังหวะรถ2จังหวะเนี่ยวันไหนที่เขาวิ่งไม่ดีสะดุดปุ๊บปั๊บเขาก็เอาประแจเบอร์10เปิดฝาสูบ4ตัวแล้วก็กระดาษทรายขัดเอาเทียนมาขัดวันหนึ่งรถผมขลุกขลักมั่งผมก็คิดว่าผมก็เปิดฝาสูบได้เหมือนเพื่อนทำยังไงก็ไม่ออกเอาด้ามค้อนทุบก็ไม่ออกเอาเหล็กงัดยางงัดโพะพังซะแล้วเพราะว่ารถเราเป็น4จังหวะมันมีกระเดื่องมี overhead valve มีอะไรขึ้นมามากมายเป็นครั้งแรกที่ผมรู้ว่าเครื่องยนต์มันไม่เหมือนกันแล้วพอสอบพื้นฐานวิชาช่างผมก็สอบตกก็โดน retire จะเรียกว่าโดน retire เพราะวิชาช่างยนต์ก็ว่าได้เพราะฉะนั้นผมไม่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์จากตำราเลยครับ มารู้จักกับคุณปรีดาจุลมณฑลอดีตนักแข่งจักรยานชื่อดังระดับนานาชาติด้วยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยมารู้จักสนิทสนมกันเป็นพี่เป็นน้องกันสถานีโทรทัศน์ช่อง 11 เปิดออกอากาศคุณปรีดาจุลมณฑลก็ทำรายการเกี่ยวกับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ชื่อรายการมอเตอร์วีคแกก็บอกผมว่าเฮ้ยเดชมาช่วยกองถ่ายหน่อยวะเขียนสคริปต์ไปกองถ่ายมันไม่รู้เลยว่าเฟืองท้ายตรงไหนเกียร์ตรงไหนมาช่วยเป็นที่ปรึกษากองถ่ายหน่อยวะที่บ้านอยู่ต่างจังหวัดเป็นโรงสีก็มีรถบรรทุกสำหรับบรรทุกข้าวข้างๆปั๊มน้ำมันมีอู่ซ่อมรถก็คลุกอยู่อย่างนั้นแหละนั่งดูช่างเขาซ่อมมั่งตามภาษาคนบ้านนอกมันสอนให้เรารู้จักการซ่อมรถแบบที่เรียกว่าเอาตัวรอดภาษาสมัยนี้บอก survive นั่นคือผีจับยัดเข้ามาในจังหวะแรกผมก็เข้าไปเพียงแค่วันไหนเขามีถ่ายก็คอยไปให้คำปรึกษาชี้ให้เขาดูตรงนี้เฟืองท้ายตรงนี้เกียร์ ตรงนี้เพลากลางนะตรงนี้เบรกแบบนี้เรียกว่าดรัมเบรกตรงนี้เรียกว่าดิสเบรกแค่นั้นเองอาจจะเป็นเพราะเรายังอายุน้อยบังเอิญผมไม่เคยเรียนมาเรื่องกล้องเรื่องอะไรเนี่ยพอผมบอกให้ต้องถ่ายตรงนี้เขาบอกตรงนี้มันย้อนแสงมันถ่ายไม่ได้โปรดิวเซอร์คุมกองถ่ายเขาก็คงคิดว่าเราไปวุ่นวายกับเขาเฮ้ยถ้าไม่ถ่ายตรงนี้มันจะถ่ายยังไงวะก็เกิดการขัดแย้งจนกระทั่งเขาลาออกไปคนนู้นออกคนนี้ออกคุณปรีดาก็เลยบอกผมว่าเดช คนอื่นมันออกเพราะนายวะเพราะฉะนั้นนายต้องมารับผิดชอบเฮ้ยอะไรกันวะ ผมก็เลยจากที่ไม่รู้อะไรเลยต้องมานั่งเขียนสคริปต์คือไปเก็บสคริปต์เก่าๆเข้ามาเพื่อมาเรียนรู้ด้วยตัวเองทุกอย่างไอ้ medium shot มันคืออะไรช่วยอธิบายหน่อยวะ off scene มันเป็นอย่างนี้นี่ medium shot นี่ tele นี่ wide โอ้นี่ zoom in zoom out ทุกอย่างครับเรียนรู้จากการทำงานเรียนรู้จากลูกน้องหมดสมัยแรกที่ผมทำเป็นกล้องหลอด pan ปุ๊บเจอพระอาทิตย์ หลอดขาดจบ ต่อมาเป็นกล้อง 3 CCD ก่อนถ่ายต้องเช็ค white balance ลืมเช็คขึ้นมาเมื่อไหร่สีเหลืองม้วนนี้ขาวม้วนนี้เหลืองกลับมาโดนด่าห้องตัดหนังออกไม่ได้ต้องไปซ่อมเป็นชีวิตที่ผมมีความรู้สึกว่า ทรมานมากจนกระทั่งวันหนึ่งคุณปรีดาจุลมณฑลบอกว่าอยากจะทำนิตยสาร magazine เล่มหนึ่งคุณปรีดาก็พูดกับพูดเดิมกับผมเฮ้ยนายทำเถอะหนังสือไม่มีอะไรยากหรอกวะผมก็เลยต้องเป็นบรรณาธิการหนังสือเป็นช่างภาพหนังสือเป็นฝ่าย art ที่เรียกกันคือฝ่ายศิลป์ผมต้องเอาแผงที่เขาเรียกว่าสีชาร์ตเนี่ยแปะไว้ข้างหลังแล้วก็จะมี Y 100 M 100 C 100อะไรทั้งหลายเป็นช่อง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 เวลาจะให้สีผมวางแปะไปบนกระดาษ overlay แล้วเขียนให้สีนี้เจ๊เจ้าของร้านแยกสีน่ะแกคงสงสารผมมั้งเฮ้ย ว่าจะบอกลือให้นะวิธีการให้ง่ายที่สุดคืออย่าให้สีมันจมไม่ต้องไป art อะไรมันหรอก art มันเดี๋ยวตัวหนังสือจมคนอ่านไม่ออกหรือโดนด่าอีกเรียนรู้แบบลองผิดลองถูกอย่างที่ว่าทำตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นไปจนสิ้นสุดทั้งสองอย่างก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ขึ้นมา คำว่าสูงวัยเนี่ยเราอย่าเอาตัวเลขมาเป็นตัวกำหนดโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันเนี่ยคนที่อายุ60แล้วเนี่ยแข็งแรงกว่าคน60สมัยก่อนเยอะสูงวัยอยู่ที่เรายอมสภาพความสูงวัยหรือไม่ผมยกตัวอย่างผมยังขับรถเองแต่เราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งวัยที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้สภาพร่างกายเราไม่เหมือนเดิมประสาทการตัดสินใจมันช้าลงประสาทตาการมองเห็นมันเสื่อมถอยลงต้องยอมรับทุกวันนี้เนี่ยพอหันเร็วหน่อยบางทีเรายังวูบเลยขับให้ช้าลงแล้วพยายามอย่าฝืนสังขารเท่านั้นเองอีกอย่างหนึ่งการขับรถเนี่ยมันต้องมีการ warm up ร่างกายมันต้องมีการออกกำลังกายอย่างผมเนี่ยผมจะฝึกกล้ามเนื้อตาอย่างเงี้ย ผมจะดูว่าผมยังมองเห็นสองข้างไหมถ้าผมยังมองเห็นสองข้างโดยตาผมไม่ต้องเหลือบผมก็ถือว่าผมยังดีแต่ก่อนอาจจะมองสมมุติว่า180องศาเดี๋ยวนี้อาจจะหุบลงมาบ้างแล้วก็พยายามเหลือกหน้าเหลือกขึ้นบนลงล่างเพื่อให้กล้ามเนื้อตาเวลาเราดูกระจกนะครับพออายุมากขึ้นการขับรถในสมองมันมีเรื่องมากขึ้นมันอาจจะเหม่ออันนี้เป็นเรื่องสำคัญสมาธิต้องอยู่กับตัวตลอดเวลาผมจะเคาะมือกับพวงมาลัยก็แก๊กก็แก๊กอยู่เรื่อยนั่นคือผมกำลังเตือนตัวผมเองว่าเฮ้ยกำลังขับรถอยู่นะ ดูแลสุขภาพอย่างไรเมื่ออายุยังน้อยผมขับรถบรรทุก10ล้อผมแบกข้าวสารกระสอบละ100กิโลแบกข้าวโพดกระสอบละ100กิโลแบกน้ำตาลกระสอบละ100กิโลรถ10ล้อคันหนึ่งบรรทุก100กว่าลูก200ลูกเราก็ต้องแบกอย่างน้อยก็เศษ1/4ของจำนวนนั้นเพราะฉะนั้นพอผมอายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายผมก็ย่ำแย่ลงพอผมอายุได้60ผมก็กลับมาขี่จักรยานหน้าโทรทัศน์ผมขี่เกือบทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงมาระยะหลังอีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นกอล์ฟกับหลานก็พยายามใช้ชีวิตให้มันไม่นั่งนิ่งๆอยู่กับที่เท่านั้นเองคือการออกกำลังกายของผมบางทีจากตรงเนี้ยที่ทำงานผมเนี่ยไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยวันไหนถ้าอากาศดีหน่อยผมไม่รีบมากผมก็เดินไปเดินจนบางทีพวกมอเตอร์ไซค์วินเขาแหย่ผมอ่ะพี่ผมลดราคาให้ก็ได้ไม่ต้องขี้เหนียวหรอก <laughs> เจตนารมณ์เราคือเราอยากไหนๆก็เดินบ้างมันไม่เป็นไรหรอกความสุขอย่างที่บอกครับถ้าคุณมองโลกในแง่บวกเนี่ยคุณจะมีความสุขเองนะครับเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงมันทำให้วิธีการทำงานเนี่ยผมคิดเองว่ามันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นทุกวันนี้ผมยังทำรายการทีวีอยู่ในยุคแรกที่ผมขับทดสอบรถน่ะลูกชายผมให้ลูกน้องเอาโกโปรมาติดเป๊ะเนี่ยผมถามจนกระทั่งลูกน้องผมคิดว่าผมกวนเขาผมถามเฮ้ยมันออกอากาศได้เหรอว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาบอกได้ครับเฮ้ยเอาให้แน่นะไม่ใช่สถานีตีกลับมานะเพราะรุ่นผมเนี่ยเทปแค่แสงต่างกันนิดเดียวเนี่ยสถานีกลับไปได้เลยไม่เอาแต่โลกวันนี้มันเปลี่ยนแล้วไงครับพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนรสนิยมก็เปลี่ยนเทคโนโลยีก็เปลี่ยนมันก็ต้องปรับไปตามโลกมันอย่างนี้แหละครับ
ก็เป็นแบบอย่างการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ พบกับผมวรวิทย์นาคแป้นและรายการสุขใจ High age ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ